ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนเราจะวาดก้อนเมฆด้านล่างก่อนนะครับ สองฝั่งก็พอนะครับ ซ้ายขวาไม่ต้องใหญ่มากง่ายๆ เป็นเส้นโค้งง่ายๆ นักเรียนนะครับ เป็นก้อนเมฆละแค่นี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะวาดสายรุ้งนะครับ วาดเส้นโค้งนะครับ นักเรียน หนึ่งเส้นก่อนแบบนี้ เป็นฐานมันด้านล่าง แบบนี้นะครับ เสร็จแล้ววาดเส้นที่ 2 ขึ้นไปนิดนึงให้มันห่างกันนิดนึงนะครับ อย่าให้มันติดกันเกินนะครับ ประมาณนี้กะเอานักเรียนนะครับ ค่อยๆวาดนะครับ นี่นะครับสองเส้นนี้เราจะได้ 1 แถบสีนะครับ แถบสีนี้นะครับเนี่ยเขาเรียกว่าแถบสีนักเรียนนะ สายรุ้งเนี่ยเราจะใช้หมด 7 แถบสีด้วยกันเพราะฉะนั้นเราวาดเส้นโค้งเพิ่มไปอีก แบบนี้ ค่อยๆวาดไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ ได้ 2 แล้วนะ 1 2 2 แถบสีละ เส้นโค้งอีกนะครับ นักเรียนค่อยๆวาดนะครับ นี่เห็นไหม 3 แล้วนะ ต่อไป 4 นะครับ ต่อไป 5 1 2 3 4 5 5 แถบแล้วนะครับ 6 7 นะครับ ไหนดูซินับซิครบหรือเปล่า 1 2 3 4 5 6 7 7 แถบสีเท่านั้นนะครับ 7 แถบสีมีเส้นโค้งทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 มีเส้นโค้ง 8 เส้นจะได้แถบสีทั้งหมด 7 แถบสีนะครับ นักเรียนนะเวลาวาดสายรุ้งค่อยๆนับไปทีละแถบสีนะครับ นักเรียนอย่าให้เกินนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลงสีกันลงสีที่สายรุ้งก่อนนะครับ นักเรียน นักเรียนการลงสีนักเรียนนะเราจะทำสัญลักษณ์ของสีไปก่อนกันลืมเพราะว่าถ้าเราลงสีผิดเนี่ยเราต้องทำใหม่ทั้งหมดฉะนั้นเราจะไล่แถบสีเล็กๆไปตามอีกไปก่อนอย่างเช่นแถบด้านล่างสุดสีม่วงเราก็เอาสีม่วงระบายไว้ก่อน แบบนี้ ม่วงเห็นไหมครับสีม่วงนะ ครามทีนี้คำว่าสีครามบางคนที่มี12สีมันสีครามไม่มีนะครับอย่างของครูปิยะสีครามไม่มีสีครามนะครูปิยะเลยใช้สีน้ำเงินแทน ม่วงครามครูปิยะใช้สีน้ำเงินลงสีน้ำเงินให้เข้ม ครามนะครับครามนะพอถึงน้ำเงินม่วงครามน้ำเงินน้ำเงินครูปิยะใช้สีฟ้าแทนแต่ลงสีฟ้าให้เข้มนะครับ นักเรียนเวลาลงสีไปท่องไปด้วยขนาดครูปิยะยังท่องเลยลืมเดี๋ยวลืมถ้าลืมได้ทำใหม่เห็นไหม ม่วงครามน้ำเงินนะครับเขียวเขียวใช้สีเขียวอ่อนเขียว เขียว ทำสัญลักษณ์สีไว้ก่อนกันลืมเขียวนะครับ เหลือง เหลืองนะครับเหลือง ทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนกันลืมเดี๋ยวลืม นะเหลือง แสดคำว่าแสดคืออะไรแสดก็ส้มนั่นเองนักเรียนนะส้มเลยนะครับสีส้ม นี่นะครับกันลืม สุดท้ายด้านบนสุดคือแดงนะครับแดง เสร็จแล้วเราทำสัญลักษณ์ของแต่ละแถบสีแล้วต่อไปเราจะลงสี นะครับให้เต็มแถบทั้งแถบสีทั้งหมดเลยนะครับนักเรียนเวลาลงแถบสีพยายามสายรุ้งเนี่ยลงตามยาวเอานะครับนักเรียนแบบนี้นะครับนะ ค่อยๆลงใจเย็นๆเห็นบางคนครูปิยะเห็นบางคนทำงานเร็วมากเลยแต่งานออกมามันไม่สวยอ่ะนักเรียน ค่อยๆทำไม่ต้องรีบนะงานศิลปะไม่ต้องการความเร็วเลยครูปิยะต้องการความสวยงามเท่านั้นบางคนเสร็จก่อนคะแนนน้อยบางคนเสร็จทีหลังคะแนนเยอะนะครับ นะไม่ต้องรีบ นะครับเห็นไหมค่อยๆลงซ้ำไปซ้ำมาเบาๆนะครับ นักเรียนทำไปท่องไปด้วยม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะครับนะมีออกข้อสอบด้วยนะ ถามว่า สายรุ้งมีสีอะไรบ้างเงี้ยเดี๋ยวครูปิยะใส่สีหลอกเข้าไปมีสีดำอย่างเงี้ยเนาะ ใส่ให้เต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับ สายรุ้งของครูปิยะเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนดูนะครับ ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะครับต่อไปนะครับเราก็ลงสีก้อนเมฆนะครับนักเรียนลงสีก้อนเมฆแล้วก็ตกแต่งแต่งเติมตามใจชอบนักเรียนได้เลยนะครับนะ นี่นะครับครูปิยะค่อยๆลงสีนะครับ แต่ครูปิยะจะไม่แต่งเติมให้นักเรียนนะครับเพราะว่าไม่งั้นนะเดี๋ยวเหมือนกันหมดอีกนะครับนักเรียนจะแต่งเติมแบบไหนก็ได้มีนกมีดวงอาทิตย์อะไรก็ได้นะครับนักเรียน ของครูปิยะแต่งเติมก้อนเมฆเสร็จแล้วนะครับนักเรียนนะ